สวัสดีค่ะ ดู ดูชุดเข้าป่านะคะ เมื่อเลิกงานแล้ว วันนี้เลิกเร็วค่ะ เรามาถึงบ้านประมาณสี่โมงเย็นนะคะ แล้วคุณสามีก็ <laughs> มองหน้ารู้ รู้ว่า นางภรรยาเนี่ยต้องการอะไรนะคะ เขาถามว่าเธอจะเข้าป่าไหมล่ะ ให้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ วันก็เอาสิ ดีใจมากเลย เป็นป่าข้างทางนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ วันไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ วันจับด้วยมือนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ภาพดีไหม แต่วัน <laughs> อยากเก็บเห็ดมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็เข้ามาข้างทางค่ะ นิดหน่อยถ้าไม่มีก็ ถ้าไม่มีก็ ออกไปเร็วหน่อยค่ะ เขาให้เวลาครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มองหาฝั่งโน้น จะเจอไหม อุ้ยอุ้ย สี่โมงเย็นก็ แดดเปรี้ยงแบบนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวให้ดู ไม่มีขาตั้งกล้องใช้ต้นสนไปนะคะ ให้ดูชุดค่ะ นี่ถ้าวันมารถนะคะ อุปกรณ์พร้อมค่ะ แต่ก้าสวย เพราะว่ามันตั้งใจเก็บขายไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าเรา ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะ แต่มันไม่มี มันไม่มีขาตั้งกล้องนี่สิเสียดาย เดี๋ยวเอาไปทำหน้าปกค่ะ นี่ เพื่อนๆอยากเห็นอย่างนี้ นี่จ้ะ ตะกร้าสวยก็มีจ้า ไปกันค่ะ เดี๋ยววันกลับหน้ากล้องนะคะ มองดูเห็ดไปด้วย ป่าติดถนนนะคะ จริงๆวันเคยมานะคะที่นี่ เอ่อ ดูอ่า ลำคลองกลางป่า น้ำตกกลางป่าสวยมากค่ะ มันน่าจะมีเห็ดนะคะ ไม่งั้นก็คนอื่นเก็บไปแล้วเนี่ยล่ะค่ะ ทำไมมันเกลี้ยงขนาดนี้นะคะเนี่ย วันยังไม่เห็นสักดอกเลยค่ะ จะได้เก็บไหมอ่ะ เฮ้ย มันไม่มีสักดอกจริงๆนะ เกลี้ยงมากเลยอ่ะ ทำไมเขาเก็บเขาเก็บเกลี้ยงขนาดนี้อ่ะ สุดยอดอ่ะ ไม่เหลือสักดอกเลยค่ะ เจอ เจอดอกหนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่อ่ะใบไม้ด้วยโอ้โห ใครอ่ะ เก็บได้เกลี้ยงมากอ่ะอุ้ย นี่ค่ะ ดอกแรกดอกแรกอุ้ย จะจะตัดยังไง เห็นไหมคะ ดอกแรกนะคะ โอเคเดี๋ยววันวันขอไปตัดที่บ้านแล้วกันนะคะเพราะว่ามันไม่มีขาตั้งกล้อง โอเค โห เขาเก็บเกลี้ยงมากๆเลยค่ะนี่เราก็ได้กี่ดอก อุ้ย คือวันรู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหนนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย วันเก็บไปแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ก็ประมาณสองอาทิตย์แล้วอะ มันควรจะโตน่ะแต่ว่า <laughs> เขา เขามาเก็บไปแล้วอ่ะเราก็ มองหาจุดที่แบบ เขาอาจจะไม่รู้ค่ะ ไม่คุ้มค่าชุดเลยนะเนี่ย วิ่งออกมาเนี่ย โอเคค่ะอุ้ย แมงอะไรเข้าไปใน กางเกงสักอย่างค่ะโอ้ย คันๆแสบๆ มองมองหาเหลืองๆในหญ้าเขียวๆช่วยกันนะคะ อาจจะมีแบบ สักดอกสองดอกค่ะ เก็บเกลี้ยง เรียกว่าเก็บเกลี้ยงมากไม่เหลือแม้แต่ดอกเล็กเลยค่ะ ตอนนี้คนไทยที่เขาเคยเก็บขายทุกปีนะคะ เริ่มเดินทางมาได้แล้วค่ะ เขาเริ่มมากันแล้วนะคะ <laughs> แล้วเราก็กลับไปทำงาน เราเขาก็จะจะไม่เหลือเห็ดให้เราเก็บเลยอ่ะ เขาก็ต้องเก็บให้ คุ้มค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ไหนเนาะมันต้องมีตรงนี้สักสองสามดอกสิ มันเป็นจุดเล็กๆที่วันคิดว่าเขาไม่น่าจะรู้นะคะ <laughs> โอ้ ไม่สนุกเลยอ่ะ นี่จ้าจุดนี้อีก จุดนี้อีกสองสามดอกค่ะ หนึ่งดอก สองดอกดูสิคะ ดอกสวยมากเลย นี่นะคะใครอยากเห็นวันซูมตะกร้าบ้างเนี่ยค่ะ ซูมให้ดูค่ะ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก นี่นะคะ ผลงานวันนี้ค่ะ เขาเก็บไปหมดแล้วจ้า อันนี้พูดง่ายๆว่าทัวร์ลงนะคะ ถ้าเก็บเกลี้ยงขนาดนี้ มาเจออีกนิดนึงนะคะ ข้างทางค่ะ สี่ห้าดอกจ้า เก็บเกลี้ยงจริงๆนะ พวกนี้เนี่ยไม่เหลือเลย นี่แต่ว่ามันมีเห็ดหนังแกะค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะ ว่ามันแก่ หูดอกใหญ่มากอะกินได้ไหมอะ มันอร่อยมากเลยนะคะ เห็ดหนังแกะก็โอเคนะ ใส่ไปให้มันเป็นแบบ ขวัญตะกร้าหน่อย นี่ไงคะ ตะกร้าที่วันบอกว่าใบเล็กๆจะได้พกใส่จักรยานได้นะคะ เพื่อนคนที่อยากให้วันเก็บใส่ตะกร้าสวยๆเวลาปั่นจักรยาน <laughs> นี่วันเก็บไปเลยแล้วกัน จริงๆมันอร่อยนะคะ นึ่งนะ เหมือนเนื้อปลาหมึกเลยอะ่ะ นี่นะคะ เห็ดหนังแกะที่มันเป็นแบบ สีฟ้าๆแบบนี้นะคะ คืออร่อยมากที่โรงงานรับซื้อด้วยนะคะ แต่ว่าวันไม่ค่อยเห็นน่ะ หาไม่ค่อยเจอ โอเค นี่ ใส่ตะกร้าไปมันจะได้ดูเต็มๆ วันไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ บอกอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยได้ เก็บไปตัดขาที่บ้านจ้า มือหนึ่งถือกล้องค่ะ โอเค เอาไปคัดที่บ้านจ้ะ ดูนะคะในตะกร้า มีอะไรให้กิน <laughs> มีอะไรให้กินก็กิน นี่นึ่งอร่อยมากเลย นึ่งใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ นึ่งเหมือนต้มยำแห้งนะคะ ใส่เครื่องต้มยำแห้งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดมือหนึ่งก่อนสิ ขามันใหญ่ไป แก่ไอ้ หนอนกินจ้ะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ โอ้ยโอ้ยคนฝรั่งมาเห็นซากเราเนี่ยคงตกใจว่าเราเก็บเห็ดอะไรนะคะ เพราะว่า เขาไม่เขาไม่ได้รู้จักเห็ดทุกอย่างเหมือนคนไทยนะคะ นี่โอเค อืม มัน เนี่ยเต็มตะกร้าแล้วจ้า เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เหลืองเลยวันนี้ เปล่าเลยค่ะวันนี้อ๋อ ดูสิ ตะกร้า โทรบอกคุณสามีว่าเธอ ฉันจะออกไปแล้วนะ ไม่มีเห็ดเลย คุณสามีพูดออกมาแบบ ไม่ใช้เวลาคิดเลยนะคะว่าดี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  อะไรอ่ะ ไม่มีเห็ดดีใจได้ไงอ่ะ มันเคยเกิดตรงทางเดินเนี่ยนะคะเดี๋ยวลงไปดูนิดนึงค่ะ เก็บเกลี้ยงมากเลยอ่ะ นี่มันเป็นแบบ ป่าติดป้ายรถเมล์ที่วันสามารถนั่งมาได้นะคะ สรุปว่าคงจะมาแบบเข้าป่านี้ไม่ได้แน่ๆ คือไม่เหลือเห็ดให้เก็บแน่ๆค่ะ ดูแม้แต่ตรงทางเดินตรงนี้ที่ ที่เคยเหลือมันไว้นะคะ ยังไม่เห็นสักดอกเลยอ่ะ โห ทัวร์ลงป่า อืม ไม่เหลือสักดอกจริงๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปปั่นจักรยานค่ะ ไปดูจุดเล็กๆของเรานะคะ เดี๋ยวคลิปวันนี้วันจะเอาไปลงต่อวันพรุ่งนี้นะคะ พบกันพรุ่งนี้จ้า บ๊ายบายจ้า ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชม Channel มาดามบ้านนา ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และอย่าลืมดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ